คนร้องเรียนมาเยอะก็คือเรื่องการที่โทรมาที่เขต แล้วอาจจะไม่มีคนรับ ส่วนหนึ่งปัญหาตอนนี้คือว่าเนื่องจากภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างซึ่งเรามีการส่งใบแจ้งเก็บเงินถึงประชาชนแล้วนะซึ่งปีนี้เรามีการแจ้งไปมากกว่าเดิมเนี่ยมากกว่าสี่แสนรายตอนภาษีโรงเรือนเนี่ยเราจะแจ้งมาหกแสนรายภาษีที่ดินตอนนี้เราถึงหนึ่งล้านกว่ารายแล้วก็ทำให้คนมีปัญหา ข้อสงสัยต่างๆและโทรมาที่เขตซึ่งอาจจะมีจำนวนคู่สายไม่เพียงพออันนี้คงต้องปรับปรุงเพื่อให้กระบวนการตรงนี้มันสามารถตอบโจทย์คนได้อย่างได้อย่างรวดเร็วมากขึ้นอันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนที่เราต้องไปปรับปรุงเรื่องการติดต่อโทรศัพท์เข้ามาที่เขต อาจจะมีบางจุดซึ่งเป็นศูนย์รวมเช่นอย่างเรื่องภาษีที่สูงสร้างเนี่ยจะมีศูนย์รวมซึ่งตอบคนเดียวเลยเพราะว่าจะเป็นเรื่องที่ต้องมีความเชี่ยวชาญส่วนอื่นก็อยากจะตอบไปที่แต่ละเขตก็ตอบในเรื่องของตัวเองมันก็จะปรับปรุงตรงนี้ให้ดีขึ้นก็จะเป็นส่วนของ ของเอ่อ ปีที่สองนี้นะแล้วก็อย่างหนึ่งคือเราจะเน้นเรื่องการจราจรนั้นจะมีเรื่องการ ปรับปรุงเรื่องกายภาพนะลองดูไอ้เรื่องตัดจุด ผ่าผ่าทาง สี่จุดห้า อ่าคือตอนนี้ปัญหาหลายๆอย่างที่เกิดเนี่ยเกิดเกิดเกิดจากจุดฝืดเช่นเกิดมีรถจอดเยอะหรือว่าถนนซึ่งมันเลี้ยวลำบาก ซึ่งอันนี้ถ้าเกิดเราสามารถปรับกายภาพให้ได้ดีขึ้นก็เชื่อว่าจะทำให้จุดฝืดน้อยลงและการจราจรดีขึ้นเพราะนอกเหนือจากการใช้เทคโนโลยีมาควบคุมสัญญาณไฟจราจร อัตโนมัติแล้วเนี่ยปีนี้เราจะพยายามปรับปรุงจุดกายภาพที่ฝืดก็ให้ทางแต่ละเขตเนี่ยไปสำรวจจุดฝืดจุดที่มีปัญหาด้านกายภาพในพื้นที่มาและทางสำนักโยธาจะไปปรับแก้ให้ดีขึ้นอันนี้ก็ทางก็มีสิบเอ็ดเขตรายงานมาแล้วน่าจะมีประมาณเอาผมย้อนกลับไปหน่อย มีอยู่สามสิบแปดจุดที่เราจะเปิดซอยให้มันใหญ่ขึ้นให้การตีโค้งได้ดีขึ้นนะ แล้วก็มีจุดอีกยี่สิบจุดที่เราจะสามารถทำทะลุ ที่เป็นซอยตันเพื่อให้เกิดทางลัดทางเชื่อมต่างๆซึ่งอันนี้อาจจะไม่ได้ใช้เวลามากนะเพราะว่ามันจะใช้พื้นที่ไม่มากก็อาจทำกำหนดพื้นที่ทำประชาพิจารณ์อาจต้องมีเวรคืนหรือขอความร่วมมือเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็จะพยายามพัฒนาจุดฝืดตรงนี้ให้ให้ครบทุกเขตแล้วก็คิดว่าทำให้การจราจรมัน ไหลลื่นมากขึ้นนะครับ โอเคส่วนเรื่องงาน บี เอ็ม เอ Expo คงอาจจะเลื่อนไปหนึ่งวันนะเพราะว่ามันจะไปจ้าเอ๋กับวันเลือกนายกพอดีมั้ยสิบสาม ก็ก็ขออาจจะเราจะเป็นวันศุกร์ที่สิบสี่แทนสิบสี่ สิบห้า สิบหก สามวันนะก็คงเป็นนิทรรศการที่น่าสนุกนะก็เป็นเรื่องเทคโนโลยีเรื่องการสร้างความหวังให้กับประชาชน ใน อนาคตของกรุงเทพมหานครก็ขอเชิญชวนพวกเรามาเยี่ยมชมการเปิดวันที่สิบเอ็ด วันที่วันที่สิบสี่ สิบเอ็ดโมง สิบเอ็ดโมงนะครับ โอเค อ่ะ
ถามได้เลยไหม
ได้เลยจ้ะถามเลยจ้ะ
ท่านว่าถามย้อนกลับไปเรื่องน้ำที่เป็น จุดน้ำท่วมขังสักนิดนึงอะค่ะตอนนี้จุดที่มันมีรายงานว่าเป็นน้ำท่วมขังมันคือจุดเดิมในปีที่แล้วไหมคะหรือว่ามันอยู่ในจุดอ่อนที่เรามีการสำรวจอยู่แล้วอะค่ะ
จริงๆแล้วต้องบอกว่ามันก็เป็นจุดซึ่งมีมีความมีปัญหาอยู่แล้วใช่ไหมเช่นห้าแยกลาดพร้าวเนี่ยซึ่งตรงนี้ก็จะมีทั้งระบบเดิมกับระบบที่กรมทางกำลังทำท่อระบายน้ำวิภาวดีอยู่ซึ่งยังไม่เสร็จ เสร็จจุดแจ้งวัฒนะเองก็เป็นจุดรอยต่อระหว่างเรากับนนทบุรีแล้วก็เป็นจุดที่กรมทางหลวงกำลังปรับปรุง เรื่องท่อระบายน้ำกับรถไฟฟ้าสายสีชมพูอยู่ก็เป็นจุดที่เรา อยู่มอนิเตอร์อยู่แต่ต้องต้องเรียนว่าอย่างภาพถ่ายออกไปเนี่ยอาจจะเป็นช่วงเวลาหนึ่งแต่ว่าน้ำก็ลงอย่างลาดพร้าวว่าลงไม่เกินหนึ่งชั่วโมงเลยซึ่งหลายคนก็บอกว่าลงเร็วมากนะความจริงแล้วไอ้เหมือนกับเราเทน้ำลงขวดเนี่ยบางทีถ้าเกิดท่อมัน มันข้อจำกัดอยู่มันอาจจะมีจุดที่มันขังอยู่บ้าง แต่หัวใจว่าเร็วแค่ไหนที่ออกอันนี้คือสิ่งที่วัดว่าเราทำได้ดีแค่ไหนผมเชื่อว่าการระบายออกได้เร็วเนี่ยคือตัวชี้วัดว่าเรามาถูกทางแล้วแต่ถ้าเกิดจะให้จะให้ไม่ท่วมเลยเนี่ยบางทีอาจต้องไปขยายท่อให้มันใหญ่ขึ้นซึ่งมันต้องใช้งบประมาณใช้อะไรอีกมากนะอาจจะเป็นแผนระยะยาวต่อไป แต่อย่างน้อยเนี่ยเชื่อว่าสถานการณ์ทุกจุดที่เราเห็นเนี่ยดีขึ้นอย่างเมื่อวานผมติดอยู่ในงาน เอ่อออกมาสองทุ่มครึ่งก็แห้งหมดละก็เลยไม่ได้ลงไปดูที่ไหนว่าน้ำมันไม่เหลือแล้ว มันก็ต้องต้องเรียนว่าก็ยังมีจุดที่เราแต่ก็ต้องเอามาปรับปรุงนะอย่างให้ยาพลาก็ต้องไปปรับปรุงให้ดีขึ้น ว่ามีจุดไหนที่ที่จะให้ลด การท่วมขังได้ไหม
แสดงว่าแนวทางที่เราทำมาอาจารย์มองว่าณตอนนี้ มันมาถูกทางแล้ว
ผมเชื่อว่าก็ดีขึ้นนะคือที่ผ่านมาเราอาจจะไม่ดูเรื่องเส้นเลือดฝอยเยอะเรื่องท่อน้ำอุดตันต่างๆหลายที่ที่เราคุยก็คือมีการระบายน้ำที่ดีขึ้นแต่ผมว่าก็อย่าประมาทประมาทไม่ได้เลยเพราะว่าสุดท้ายแล้วมันก็จะไอ้ท่อระบายน้ำดีขึ้นมันลงท่อแล้วก็ไปลงคลองเล็กไปลงคลองใหญ่ถ้าคลองใหญ่เต็ม ถึงแม้เราจะลอดท่อเล็ก มันก็ล้นท่อเล็กอยู่ดีงั้นตอนนี้หัวใจคือต้องไประบายน้ำในคลองใหญ่ให้ดูเพราะฉะนั้นถึงวันนี้ถึงได้สั่งการเรื่องคลองเปรมไป ว่าคลองเปรมคลองลาดพร้าวเนี่ยต้องดูให้ดีเลยนะว่าน้ำมันยังเทอะอยู่ก็ต้องรีบระบายน้ำรอไว้ก่อนเลยแก้มลิงที่ไหนมีก็ต้องใส่เข้าไปก่อนนั้นจริงแล้วมันก็ต้องดูทั้งระบบนะแต่ระบบเส้นเลือดฝอยเราดีละระบบเส้นเลือดใหญ่ก็ต้องทำให้มันไหลไปได้ด้วยไม่ว่าจะเป็นอุโมงค์ระบายน้ำตัวคลองหลักก็ต้องพร่องน้ำเหมือนกันครับ โอเคไหม